สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่องเลขเด็ดคนชอบคิด นะครับในช่วงก่อนออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับถูกสามตัวตรงนะครับ ที่ผมได้ ฟันธงให้นะครับใครรับชมคลิปงวดที่ผ่านมาคงจำได้ หลักร้อยนะครับ มีสามนั่นเองนี่เป็นโครงสร้างทั้งหมด แต่ทีนี้เพื่อนๆสมาชิกที่ได้สูตรไปแล้วนะครับ ตัวเลขตัดเหลือแค่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แค่สามชุดเท่านั้นเอง ถูกทุกคน นะครับแสดงความยินดีกับทุกคนเลยนะครับและขอบคุณนะครับทุกคนเลยนะครับ ถูกกันหลายงวดก็มีน้ำใจกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับเรามาดูว่า งวดที่จะถึงนี้เราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับเป็นชุดสามตัวนะครับ ในแต่ละงวดคิดออกมาแล้วนะครับตัวเลข จะได้ประมาณนี้ทุกงวด งวดละสามชุด ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกนะครับห้า หก สามแบบนี้ นะครับ หก แปด เจ็ด สอง สอง เจ็ดเลขเบิ้ลก็ยังถูกนะครับสาม แปด แปด และงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นสาม ศูนย์ เก้านั่นเองนะครับแค่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดกัน นะครับลองฝึกคิด และฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเรามาดูแนวทางการคิดการคำนวณก่อนจะย้อนให้ดูสักสองงวดก็พอจะเข้าใจนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนั่นเอง นะครับส่วนใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาก็สามารถ ดูและทบทวนไปพร้อมๆกันได้นะครับ สิบหกเมษายนเราจะคำนวณออกวันที่สองพฤษภาคมนะครับเราจดรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองให้ถูกต้อง อย่าสลับสองไปหนึ่งนะครับเลขท้ายเช่นกันนะครับ สูตรของเรานะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราตั้งตัวเลขที่ออกหลักใครหลักมันนะครับอย่างเช่น หลักร้อยเป็นเลขสองให้ทุกคนเอาเลขสองมาตั้งคำนวณนั่นเอง หลักสิบก็เป็นเลขสองนะครับเราก็เอาเลขสองมาตั้ง หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเราก็เอาเลขเจ็ดมาตั้งนะครับออกตัวไหนก็ตั้งตัวนั้น ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ ให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างและหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นี่คือหลักร้อยเราใช้จุดนี้ทุกงวด ส่วนหลักสิบนะครับ วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและหลักหน่วย ครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบเราก็ใช้จุดนี้ทุกงวด ห้ามเปลี่ยนจุดนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยมีแค่สองจุดก็คือหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง และหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ทีนี้เรามาบวกเลขกันนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด มาตั้งบวกกับเลขสองที่เราตั้งไว้ สี่บวกสองได้หก บวกศูนย์ก็ได้หกตัวเดิมนะครับ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ เราก็ตั้งเลขสี่แบบนี้ เราบวกกันลงมานะครับ สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่แบบนี้นะครับ ยืดมาให้ครบห้าตัวนะครับ หลักสิบก็เหมือนกันนะครับ ได้แปด ได้เก้า ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง และได้สองนั่นเองครับ ครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด คือหนึ่ง พอได้หนึ่งแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ บวกห้า ทุกครั้งหรือบวกห้าเป็นประจำนั่นเองนะครับ จะเขียนเอาไว้ให้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ บวกห้าประจำนะครับ หนึ่งบวกห้าจะได้หก นะครับ หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปดนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ ฟันธงไปที่หลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับ ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ถ้าเราจับคู่กันทั้งหมดเนี่ย สามตัวจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้าชุดนะครับ เจ็ดสิบห้าชุดมันเยอะมากนะครับ เราจะตัดตัวเลขหลักร้อยเหลือแค่ตัวเดียว หลักสิบแค่ตัวเดียว เราก็ตั้งเลขที่ออกคือเลขสองนั่นเอง นะครับ หลักสิบก็เลขที่ออกคือเลขสองนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวจะบวกกับเลขสองฝั่งหลักร้อยนะครับ งวดนี้ได้เลขหก นะครับ ฝั่งหลักสิบได้เลขหกเหมือนกัน นะครับ เวลาบวกกันเราบวกกันแบบนี้ สองบวกหกจะได้แปด นะครับ ให้เพิ่มไปห้าแต้มนะครับ จะได้เลขสามนั่นเองนะครับ ให้เพิ่มห้าทุกครั้งนะครับ ตัวนี้บวกกันได้แปดนะครับ เพิ่มห้าเหมือนกันนะครับ จะได้สิบสามคือสามนั่นเองนะครับ ทุกครั้งเพิ่มห้า ทีนี้เรามาเลือกตัวเลขกัน วิธีการเลือก ตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับ สองตัวฝั่งนี้กับห้าตัวฝั่งนี้ เราเลือกตัวนั้นออกมานะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ เลขสามฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เราเลือกออกมานะครับเลขแปดฟันธงหลักสิบนั่นเอง สรุปแล้วจากห้าตัวเราคัดมาแค่ตัวเดียวคือสามคือแปด เราก็เอาเลขสามแปดตัวนี้นะครับมาตั้งแบบนี้ สาม แปดนะครับตั้งข้างหน้านะครับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ สามแล้วก็แปดนะครับ เลขมีแค่สามชุดแบบนี้ห้ามตัดออกนะครับเลขเบิ้ลก็ไม่ต้องตัดออกนะครับเพราะเลขแค่สามชุดเท่านั้นเอง เราคำนวณจากวันที่สิบหกเมษายนออกวันที่สองพฤษภา เห็นไหมครับถ้าเราไปตัดเลขเบิ้ลออก ไม่ถูกเลยนะครับแบบนี้เราไม่ได้ตัดออกนะครับสาม แปด แบบนี้ถูกได้นะครับไปลุ้นรางวัลได้นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดคำนวณอีก เราไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องนะครับคำนวณในงวดถัดไปนะครับ ออกไปแล้วสามแปดแปดนะครับ เลขสามหลักร้อยเราก็ตั้งเลขสามคำนวณไปนะครับ เลขแปดหลักสิบ ตั้งเลขแปดนะครับ เลขแปดหลักหน่วยนะครับเราก็ตั้งเลขแปดเข้าไป นะครับหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับออกตัวไหนก็ตั้งตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่จุดที่เราต้องคำนวณเราใช้จุดเดิมนะครับหลักแสน หลักหน่วยสองตัวล่างและหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและหลักหน่วยที่สองเลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยจะมีแค่สองจุดคือหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สอง หกเป็นแปด แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์อย่าบวกเลขผิดนะครับ แปด แปด สิบหก หก สองได้แปดนั่นเอง ตัวนี้แปดบวกหก ได้สิบสี่นั่นเองนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็บวกกันง่ายๆนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม นะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนั่นเองมีห้าตัวเราก็หยุด นะครับบวกกันได้หก หกเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์นะครับห้าตัวเราก็หยุด ตรงนี้ได้สองนะครับ สองให้เพิ่มห้าแต้มทุกครั้งหรือว่าบวกห้าทุกครั้งนั่นเอง นะครับจะได้เท่ากับเลขเจ็ด แปด เก้าใครดูงวดที่ผ่านมานะครับ หวังว่าคงพอจำได้กับเลขชุดนี้นะครับที่ผมได้ บวกแล้วก็ตั้งเอาไว้ให้ดูนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะไปตัดหลักร้อยกับหลักสิบ เราก็เอาเลขที่ออกมาตั้งคือเลขสามนั่นเอง หลักสิบก็เป็นเลขแปดนั่นเอง แบบนี้ตัวนี้สำคัญนะครับ ฝั่งหลักร้อยนะครับงวดนี้ได้เลขห้านะครับมาตั้ง ฝั่งหลักสิบได้เลขสองนั่นเอง นะครับ เราบวกกันนะครับสามบวกห้าจะได้แปด แปดบวกห้าจะเป็นเลขสามนั่นเองนะครับบวกได้เท่าไหร่ให้เพิ่มไปห้าแต้มนั่นเองนะครับศูนย์นะครับเพิ่มห้าก็จะได้เท่ากับเลขห้านั่นเองนะครับ แบบนี้ ทีนี้จากทั้งหมดห้าตัวนะครับเราก็คัดออกมาแค่ตัวเดียว ตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับเราดึงออกมานะครับฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่ซ้ำกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับทุกงวดเลยฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเองนะครับ เราก็เอาเลข สาม ศูนย์นะครับมาวางข้างหน้าแบบนี้ สามแล้วก็ศูนย์นะครับ สามแล้วก็ศูนย์แบบนี้นั่นเองสามชุดทุกงวดนะครับ คำนวณจากสองพฤษภานะครับงวดที่ออกไป ก็คือสามศูนย์เก้านั่นเองนะครับถูกกันทุกคนเลยนะครับ ถูกกันทุกคนนะครับถูกแล้วถูกอีกนะครับไม่ใช่ถูกแค่งวดเดียวนะครับ ถูกหลายงวดมากนะครับสาม ศูนย์และก็เก้านั่นเอง แบบนี้ นะครับโชคดีกันต่อเนื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้สูตรไปคำนวณและก็รับเลขที่ผมได้สรุปให้ไปเสี่ยง หวยรัฐบาลหรือว่าล็อตเตอรี่นั่นเอง นะครับ ตามที่ผมได้ทำให้ดูหวังว่า ทุกท่านคงจะพอเข้าใจวิธีการคิดการคำนวณนะครับ ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ สูตรตัวเนี้ย ใครอยากได้นะครับให้แอดไลน์มาหาผมได้นี่คือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เก้า หก สาม เก้า แปด นั่นเองนะครับ ใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมานะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีบอกทุกจุดเลยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับผมจะวงไปให้โดยเฉพาะจุดนี้จะเพิ่มไปด้วยนะครับ จุดนี้จะบอกไปด้วย นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตัวนี้ผมไม่ได้มาแนะนำหรือว่าให้ใครไปเล่นนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้น จุดนี้ รับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นผมจะส่งสูตรไปให้นะครับสนใจก็นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมาก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากันนะครับ งวดหน้าก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนเราคำนวณจากวันที่ สิบหกพฤษภาคมนะครับ รีบ ไปหาลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะครับใกล้ๆหายากนะครับ เลขที่เราต้องตั้งเลขสามออกไปแล้วหลักร้อยนะครับ ตั้งเลขสามนะครับหลักสิบออกไปแล้วเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยออกไปแล้วเลขเก้านะครับเราก็ตั้งนะครับ สามศูนย์เก้า ร้อยสิบหน่วยนั่นเองนะครับตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักแสนนะครับ หลักหน่วยสองตัวล่างหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยที่หนึ่งเลขหน้าและหลักหน่วยที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยจะมีสองจุดคือหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองนะครับ สอง เจ็ด ศูนย์บวกกันจะได้เก้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบวกกันได้ สองนะครับเก้าบวกหก สิบห้านั่นเองแบบนี้ เรามาดูผลลัพธ์หลักร้อยก่อนนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนได้สอง ได้สาม ได้สี่ ได้ห้าและได้หกนั่นเองนะครับจดเอาไว้ดูได้นะครับหลักร้อย หลักสิบนะครับได้สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนั่นเองนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับกับหลักร้อย หรือว่างวดหน้าเลขจะเบิ้ลอีกอันนี้ไม่แน่นะครับ ช่วงหลังเลขเบิ้ลตลอดเลยนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับอย่าลืมนะครับต้องบวกห้าทุกครั้งนะครับ สูตรที่ส่งไปให้ผมจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า ต้องบวกห้าทุกครั้งนะครับ เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนั่นเอง แบบนี้ เพราะฉะนั้นวันที่ หนึ่งมิถุนายนถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกหลักหน่วยที่มีเก้าศูนย์หนึ่ง หลักร้อยนะครับกับหลักสิบ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับตัวใดตัวหนึ่งนั่นเอง นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราไปจับคู่ทั้งหมดเนี่ย หลายตัวอยู่นะครับ หลายตัวมากโดยเฉพาะถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับจะได้สิบห้าคู่นะครับสิบห้าคู่ที่ผมจับคู่ให้ดูก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หลักสิบก็สอง สาม สี่ ห้า หกหลักหน่วยเก้า ศูนย์ หนึ่งนั่นเอง นะครับถ้าสองตัวก็จะเป็นสิบห้าชุด นะครับถ้าไปจับคู่สามตัวก็หลักร้อยคูณเข้าไปนะครับก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าชุดเป็นสามตัวนั่นเอง นะครับหลายตัวหน่อยนะครับมีทุนน้อย อาจจะไม่มีโอกาสนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราได้สูตรไปแล้ว นะครับ เลขสามมาตั้ง นะครับเลขศูนย์มาตั้ง จะมีบอกว่า ตัวไหนนะครับมาวางตรงนี้ตัวไหนมาวางตรงนี้นั่นเองนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับตัวเดียวเท่านั้น นะครับตัวเดียวเท่านั้นเลือกออกมานะครับมาวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เก้า หก สาม เก้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรานั่นเองนะครับ ติดต่อมาหาเราได้นะครับเราคิดค่าจัดทำค่าดูแลแค่งวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับอยากถูกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมีทั้งสูตรสามตัวและสองตัวส่งไปให้นะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าล็อตเตอรี่เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องเลขเด็ดคนชอบคิดนะครับเรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฝึกคิดคำนวณทุกงวด นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เลขตัวนี้จะถูกสามตัวอีกหรือไม่และสามตัวจะเป็นชุดไหนนั่นเอง นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ท่าน ทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปนะครับจงโชคดีนะครับไม่เจ็บและไม่จนนะครับ สวัสดีครับ